คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่ม มีหนวดให้โลกจำ ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพุธ ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เบนซ์
ครับ สวัสดีครับ
ชื่อเรื่องว่ายายเขียวคนผีตาม เรื่องนี้เป็นยังไงเล่าให้น้องฟังหน่อยค่ะ
ครับผม คือเรื่องนี้ผมได้มาจากยายคนหนึ่งที่เคยคุยกันตามร้านข้าวแถวหอเก่า
ค่ะ
ยายแกบอกว่าเป็นเรื่องสมัยแกเด็กๆเลย ผมว่าต่ำๆก็สักหกสิบเจ็ดสิบปีได้มั้ง
ค่ะ
รายละเอียดผมจำได้เท่าที่เอามาเล่านะครับ ถ้ามีอะไรตกหล่นไปบ้างก็ขออภัยด้วย
ได้ค่ะ
แล้วก็ผมอาจจะมีไอบ้างเล็กน้อยนะครับ
อืม สามารถจิบน้ำไปได้นะคะพี่ขา
ครับผมขอบคุณครับเยี่ยมเลย
ได้เลยค่ะ
เออ ยายคนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยแกชื่อยายน้อย
อืม
แกบอกว่าเรื่องเนี้ยผีไม่เยอะหรอก แต่มันสยองที่สุดเท่าที่แกเจอมาในชีวิตละ
ค่ะ
อ่า เพื่อไม่ให้สับสน ผมขอเรียกแทนตัวยายน้อยว่าน้อยเฉยๆนะครับ
อืม
คือสมัยเด็กเนี่ย น้อยแกอยู่ในเรียกว่าถิ่นกันดารของจังหวัดหนึ่งละกัน สมัยนั้นน่ะ เอ่อ พื้นที่ที่เขาอยู่โซนที่เขาอยู่เขาจะเรียกกันว่าบ้าน เหมือนแบบบ้านบางระจันอะไรอย่างเงี้ย ผม ผมขอใช้คำว่าหมู่บ้านแทนละกัน
ค่ะ
หมู่บ้านของน้อยถือว่าค่อนข้างใหญ่จะมีบ้านอยู่กระจายกระจายกันแต่รวมๆแล้วก็หลายสิบหลังอยู่
อืม
เขาบอกว่าสมัยนั้นน่ะถ้าไม่ได้อยู่ในกรุงเทพมันแทบไม่มีไฟฟ้าเลย
ค่ะ
หมู่บ้านของน้อยก็จะมีแค่เครื่องปั่นไฟที่จะใช้กันแค่งานเทศกาลสำคัญหรืออะไรพวกเนี้ย
อืม
ถ้าเป็นวันทั่วๆไปก็จะใช้เทียนใช้ตะเกียงใช้ใต้มาจุด อ่า ใต้นี่จะประมาณคบไฟ
ค่ะ
ตอนนั้นน้อยบอกว่า อ่า เขาน่าจะอายุประมาณสักสิบสอง สิบสาม สิบต้นๆน่ะ แล้วเขาก็จะมีเพื่อนสมัยเด็กอยู่ในหมู่บ้านแค่ประมาณ สามสี่ คนที่อายุไล่ๆกัน
อืม
ทีนี้พอมันว่างจากช่วยงานบ้านว่างจากเรียนอะไรทั้งหลาย เขาก็จะนัดไปเล่นกันตรงนู้นตรงนี้กับเพื่อนรอบๆหมู่บ้านนี่แหละ แล้วเลยบ้านของน้อยไปพอสมควรมันจะเป็นป่า
ค่ะ
ตรงชายป่าเนี่ย มันจะมีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่โดดๆเลย และจะมียายคนหนึ่งอยู่ แกชื่อยายเขียว
อืม
<coughs> พวกผู้ใหญ่อะเขาจะชอบบอกกันว่ายายเขียวแกสติไม่ดีนะ แกเล่นของ แกนู่น แกนี่ แกนั่น แกเลี้ยงผีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<coughs> ให้ระวังแกจับตัวไประวังแกทำอะไร ระวังแกแบบเป็นบ้าแล้วจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จะห้ามเด็กๆไม่ให้ไปแถวนั้น
ค่ะ
แต่สำหรับเด็กๆอ่ะ ยายเขียวแกเป็นยายใจดี แกพูดจาดี
อืม
เวลาเด็กไปเล่นกันแถวนั้น แกก็จะหาน้ำมาให้ ชวนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย แล้วสมัยนั้นน่ะ
อืม
ของกินที่มันหาง่ายมันจะเป็นพวกผักผลไม้ปลา อ่ะเต็มที่ก็เป็นพวกเนื้อนกเนื้อหนู นานๆจะได้กินไก่สักที
ค่ะ
ถ้าเป็นพวกเนื้อหมูเนื้อวัวอะไรเงี้ย แทบจะไม่ได้กินกันเลย
อืม
ส่วนใหญ่จะได้กินแต่แบบงานเทศกาลหรือใครฉลองอะไรเงี้ย ถึงจะได้หมูได้วัวมากินกันบ้าง
อืม
แต่พอไปบ้านยายเขียวอ่ะ แกจะเลี้ยงเด็กๆแบบจัดเต็มมากเวลาแกมีเนื้ออะไรแกไม่เคยหวงเลย เด็กก็จะได้กินพวกเนื้อแห้งเนื้อย่างแกงเนื้อหมกเนื้ออะไรเงี้ยเรื่อยๆแล้วเห็นบอกว่ายายแกทำกับข้าวอร่อย
ค่ะ
พวกน้อยก็เลยชอบแอบไปเล่นกันตรงนั้นน่ะบ่อยๆเพราะมันจะได้กินข้าวดีๆกันไปด้วย
อืม
บ้านยายเขียวจะเป็นกระต๊อบชั้นเดียวเล็กๆข้างในจะกั้นเป็นห้องๆแล้วก็อยู่ห่างจากบ้านอื่นเยอะมาก แล้วเห็นบอกว่าสภาพบ้านก็น่ากลัวด้วย
ค่ะ
แถมเวลาไปเล่นบ้านยายเขียวเนี่ยมันจะชอบมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น
อืม
เขาบอกบางทีเวลาเล่นๆกันอยู่ แล้วมองเข้าไปในบ้านน่ะก็จะเห็นเงาคนแวบไปแวบมา เห็นคนยืนมองมาจากในบ้านหรือแบบในป่าก็มีคนมาแอบมองอยู่อะไรเงี้ย แต่มันก็มันก็มีแค่นั้นน่ะคือมันไม่เคยเกิดเหตุอะไรมากกว่านี้เลย แล้วถ้าเกิดไปกับเพื่อนอยู่แล้วมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวอะไร แล้วตอนไปเล่นกันมันก็สว่างอะเด็กมันก็ไม่คิดอะไรกันมากหรอก
อืม
แต่พอไปเล่นกันบ่อยๆไอ้เรื่องเล็กๆพวกนี้มันก็เริ่มเยอะขึ้นมันก็เริ่มเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อย อย่างบางทีตอนเดินกลับบ้านเขาบอกจะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินตามจาก จากข้างทาง
ค่ะ
เป็นเสียงซอกแซกซอกแซกอยู่ในป่ามั่ง บางทีถึงบ้านแล้วตอนนอนมีคนมาดึงขามาตีขา
อืม
แล้วก็จะฝันร้ายกันบ่อยๆ
อืม
เขาบอกว่าอันที่ฝันบ่อยๆจะฝันว่าโดนผีหลอกมั่งวิ่งหนีผีในฝันหรือไม่ก็ มีคนมาบอกในฝันว่าขอคืนได้ไหม
อืม
และไอ้คนที่เจอในฝันเนี่ยก็ไม่ค่อยซ้ำกันด้วยนะบางทีเป็นผู้ชายบางทีเป็นผู้หญิง พอลองไปคุยกับเพื่อน <coughs> ขอโทษครับ
ค่ะ
เพื่อนบางคนก็บอกว่าเออเขาก็เคยฝันแบบเดียวกันนี่แหละ
อืม
เหมือนมีคนมาขออะไรสักอย่างคืนเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ค่ะ
พอลองเอาไปเล่าให้พ่อแม่ฟังเรื่องฝันร้าย พ่อแม่เขาก็เริ่มห้ามจริงจังขึ้นบอกบ้านยายเขียวว่าแกเลี้ยงผีนะ
อืม
ถ้าไปเล่นบ่อยเนี่ยเดี๋ยวผีมันก็ตามกลับอย่าไปเล่นแถวนั้นอีกบลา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 
อืม
แต่ก็เด็กอะ ถ้ามันไม่เจออะไรแรงๆมันก็ไม่เชื่อหรอกเขาก็ยังแอบไปเล่นกันอยู่เรื่อยๆตรงนั้นแหละ จนวันหนึ่ง เขาก็ไปเล่นกันแถวบ้านยายเขียวเหมือนเดิม ตรงนั้นมันจะมีบ่อน้ำเล็กๆน้ำมันจะลึกแค่ประมาณอก เพื่อนน้อยคนหนึ่งก็ลงไปจับปูจับปลาอะไรเล่นตามประสาแหละและอยู่ดีๆ เพื่อนที่อยู่บนฝั่งเขาก็เห็นว่าไอ้คนที่ลงไปเล่นน้ำเนี่ยอยู่ดีๆมันก็จมวุบลงไปเลย แล้วก็ทำท่าตีน้ำตะเกียกตะกายเหมือนจมอยู่ อ่าเพื่อนบนฝั่งเห็นแบบนั้นน่ะมันก็รีบโดดลงไปช่วยกัน
ค่ะ
พอลากขึ้นมาได้ไอ้คนที่จมน้ำมันก็บอกว่ามันก็เล่นน้ำของมันอยู่ดีๆแล้วเหมือนมีใครสักคนกระชากมันลงไปในน้ำ
อืม
แล้วก็กดไว้กับพื้นโคลนข้างล่าง อ่ะพอคุยกันไปคุยกันมายายเขียวได้ยินอ่ะก็เล่าให้ยายเขียวฟัง ยายเขียวแกก็บอกว่าขาน่าจะไปโดนพันอะไรใต้น้ำเหรอมั้ง
อืม
มันไม่น่ามีอะไรหรอกยายแกก็มาหาหอยหาหาหอยหาปูอะไรตรงนี้ประจำอ่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไร อ่ายายเขียวก็บอกว่า งั้นเดี๋ยวยายก่อไฟให้แล้วกันจะได้มาตากเสื้อผ้าให้แห้ง
อืม
อ่าด้วยความรีบโดดไปช่วยเพื่อนอ่ะ น้อยกับเพื่อนเพื่อนอ่ะก็มันก็เสื้อเปียกไปด้วยแล้วก็ไม่ได้ถอดเสื้อผ้าด้วยพอเห็นเพื่อนจมมันก็รีบโดดไปเลย อ่าก็เลยเห็นด้วยว่าเดี๋ยวตากเสื้อผ้าก่อนแล้วกันกลับไปเลอะๆอย่างงี้เดี๋ยวพ่อแม่ตี
ค่ะ
ทีแรกเขากะว่า ก่อไฟผิงเขาเรียกว่าอะไรผิงเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งมันก็น่าจะแห้ง
อืม
แต่เอาเข้าจริงยายเขียวก็แก่แล้วอะ กว่าก็จะหยิบนั่นหยิบนี่กว่าจะก่อไฟติดกว่าจะวางไม้พาดอ่ะมันก็เสียเวลาไปเยอะละ พอเอาผ้าตากมันก็ใกล้จะมืดแล้วอะ อ่ะเด็กๆมันก็วิ่งเล่นกันอยู่แถวนั้นแหละ ตอนเนี้ย มันเริ่มโพเพแสงมันกำลังจะหมด จังหวะที่วิ่งเล่นวนๆกันอยู่รอบบ้านอยู่ดีๆพอลับโค้งมุมบ้านมา พวกเด็กก็เจอผู้ชายคนหนึ่งยืนดักหน้าอยู่แล้วก็ชี้หน้าพวกเด็กๆเลยตวาดเสียงดังบอกให้เอาของกูคืนมา
อ้อ
อ่าเด็กๆมันก็เหวอมันก็วิ่งแตกกระเจิงกันไปคนละทางผ่านไปสักพักมันก็กลับมารวมตัวกันใหม่ตรงกองไฟ
ค่ะ
พอเล่าให้ยายเขียวฟัง แกบอกว่าแกก็อยู่ตรงนี้คนเดียวนะบ้านยังไม่มีใครเลย
อืม
และแกก็เดินวนดูรอบๆบ้านให้เออมันก็ไม่มีใครจริงๆแต่เด็กๆมันก็เห็นท่าไม่ค่อยดีละถึงเสื้อผ้ามันจะยังไม่แห้งแต่ก็กลับบ้านดีกว่า
อืม
ยายเขียวแกก็ทักว่าเออมันจะมืดแล้วนะกินข้าวกันก่อนไหมเดี๋ยวกินเสร็จยายไปส่งก็ได้นู่นนี่นั่น แต่ก็ด้วยความกลัวเด็กมันก็ไม่เอาอ่าน้อยก็ เกาะกลุ่มกับเพื่อนกลับบ้าน อ่าพออย่างนี้ยายแกก็ไม่ลังไม่อะไรแกก็เอาฟืนมาทำคบไฟให้เด็กๆถือเดินกลับบ้านกันไป ทีนี้ระหว่างทางกลับ พวกน้อยก็ไปเจอกับผู้ใหญ่ในหมู่บ้านกลุ่มหนึ่งเดินสวนมาพอดี
ค่ะ
พอมาเจอเด็กๆปุ๊บอ่าผู้ใหญ่เขาก็อาสาพาไปส่งบ้านกัน แต่น้อยเห็นว่ามีผู้ใหญ่ บางคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งยังเดินไปทางบ้านยายเขียวอยู่
อืม
น้อยเห็นแล้วก็คิดในใจว่าเขาก็คงไปต่อว่ายายเขียวแหละที่ปล่อยให้เด็กๆเล่นกันจนมืดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็กะว่าวันหลังเดี๋ยวค่อยไปขอโทษยายแล้วกัน พอมาถึงบ้านปุ๊บน้อยก็โดนด่าตามเรื่องตามราวโดนตียับเยิน แล้วพ่อแม่ก็สั่งบอกว่าอย่าไปเล่นตรงนั้นอีกนะ แต่รอบเนี้ย พ่อแม่เขาเริ่มเข้มขึ้น ช่วงหลังๆเนี่ยน้อยออกไปเล่นตรงไหนไกลสายตานิดหนึ่งก็โดนดุแล้วอะ
ค่ะ
พอผ่านไปอีกไม่กี่วัน น้อยก็ได้ข่าวมาว่าชาวบ้านไล่ยายเขียวออกจากหมู่บ้านไปละ พอได้ยินก็งงเอ้าแค่นี้มันต้องไล่กันเลยเหรอวะ
อืม
ยายแกก็ไม่ได้ทำอะไรนะเป็นพวกพวกน้อยนี่แหละที่อยู่กันจนมืดเอง
อืม
แล้วทำไมต้องไปทำอย่างนั้นกับยายอ่ะก็เลยไปถามแม่ พอไปถามแม่แม่ก็บอกว่ายายแกเป็นบ้าแกอันตรายเขาก็เลยไล่ออกจากหมู่บ้านไป อ่ะน้อยก็เถียง บอกว่ายายแกไม่ได้บ้าแกคุยรู้เรื่องแกใจดีด้วย
ค่ะ
วันนั้นก็ยังก่อกองไฟตากผ้าให้ทำกับข้าวให้นู่นนี่นั่น
อืม
พอเถียงมาอย่างเงี้ยแม่ก็เลยยอมเล่า ว่าไม่กี่เดือนก่อนเนี่ย สัปเหร่อที่วัดใกล้ๆเขามาปรึกษากับอ่าเป็นเหมือนผู้นำหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านอะไรประมาณเนี้ย ว่ามันมีโจรมาขโมยขุดศพในสุสานอยู่พักหนึ่งละ
ค่ะ
และมันไม่ใช่รอยสัตว์ด้วยเพราะว่าหลุมอ่ะมันถูกขุดเฉพาะบางจุด แล้วก็กลบคืนไปแบบเนียนๆ ถ้าเป็นสัตว์มันจะไม่กลบคืนอย่างเงี้ย
อืม
พอลองขุดดู ที่ศพมีรอยถูกเฉือนถูกตัดบางส่วนออกไปไอ้เนี่ยฝีมือคนแน่นอน
อืม
อ่า ยายน้อยแกเล่าว่ายุคนั้นน่ะ <coughs> บางศพจะเผาบางศพจะฝัง แล้วเวลาฝังน่ะมันจะไม่ได้มีโลงทุกคนเหมือนสมัยเนี้ย
ค่ะ
บางทีแค่ใช้เสื่อใช้อะไรห่อแล้วก็ฝังไปเลย
อืม
อ่าทีนี้พอรอบล่าสุด มีคนในวัดเขาเจอหลุมใหม่ๆเลยที่เพิ่งมีรอยกลบคืน
อืม
และเขาก็เห็นยายแก่คนหนึ่งกำลังเดินมุดๆเข้าป่าไปอยู่ใกล้ๆเขาก็เลยแอบตามกันมาจนถึงบ้านยายเขียวนี่แหละ พอวันถัดมาเขาก็เลยรวมตัวกันมาคุยกับ อ่าผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็กำลังจะมาตามยายเขียวก็พอดีมาสวนกับพวกน้อยที่เดินกันมานั่นแหละ แม่เล่าว่าพวกชาวบ้านที่ตามไปเค้นเอาจากยายเขียวอ่ะ เขาได้ความมาประมาณว่า ยายเขียวแกสารภาพว่าแกขุดหลุมศพจริงๆยายแกบอกว่าแกอยากกินเนื้อ
อืม
แต่แกแก่แล้ว แกจะล่าสัตว์อะไรก็ไม่ไหวตังก็ไม่มีก็ไม่รู้จะไปหาเนื้อมาจากไหน จนวันหนึ่งยายแกไปวัดและเห็นเขากำลังฝังศพก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมา แกบอกว่ายังไงคนก็ตายไปแล้วอะเนื้อก็ไม่มีใครเอาไปทำอะไรหรอกฝังไปก็เสียดายเปล่าๆยายขอละกัน
หือ อืม
เรื่องมันสรุปได้ว่ายายแกก็น่าจะสติไม่ดีจริงๆนั่นแหละ และพอแกอยากกินเนื้อแกก็เลยไปขโมยขุดศพเฉือนเนื้อศพมาทำอะไรกิน และชาวบ้านชอบเล่ากันว่ายายแกเลี้ยงผีอ่ะเพราะว่ามีหลายคนเจอผีรอบๆบ้านแกกันมา
ค่ะ
น้อยเดาว่าไอ้เรื่องแปลกๆที่เจอเหมือนคนเดินตามมั่งฝันร้ายมั่ง ตอนนอนแล้วมีคนมาทวงของอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของเนื้อนี่แหละที่ตามมาทวงเนื้อตัวเองคืน ส่วนที่สยองของเรื่องเนี้ย มันคือยายเขียวชอบทำกับข้าวให้เด็กๆกิน เป็นเนื้อแห้งมั่งเนื้อย่างมั่งป่นเนื้อมั่งอะไรแถวๆเนี้ย
ว้าว
และน้อยกับเพื่อนกินอะไรเข้าไป
อ้อ
<laughs> ผมว่าทุกคนที่ฟังน่าจะมีคำตอบแบบเดียวกันว่ามันคือเนื้ออะไร
ว้าว Amazing
<laughs> นี่แหละ ผีมันน้อยแต่มันสยองจริงๆ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดถูกไหมคะ?
ใช่ครับ
เออ คุณยาย
<laughs> แล้วผมอ่ะ ฟังยายน้อยเล่าตอนอยู่ร้านข้าวก็กินข้าวกันไปฟังกันไป
<chuckles> ข ขอ ขออภัย ขออภัยพี่ ๆ ทุกคนจริง ๆ อะ แต่ขออนุญาตขำ จริง ๆ มันไม่น่าขำหรอก แต่แบบ เฮ้ย
<chuckles> เข้าใจผมเข้าใจ feel นี้
อือ โอ โอ้ โอ้โฮ หนูไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนเลยพี่ พี่เบนซ์
<laughs>
อะ หนู เอาจริง ๆ ตอนแรกหนูแบบ โอ้โฮ คุณยายเขาใช่แน่เลย แบบ โอ้โฮ ไปเอามาทำนู่นทำนี่แน่เลย ในหัวหนูคิดไปแล้ว แต่สุดท้าย
เออ
เป็นคุณยายคนหนึ่ง อะ ไม่รู้แหละว่าก่อนหน้าเนี้ยแกจะ จะสติไม่ดีมาจากไหนก็ไม่รู้แหละ
อาครับ
อะ คนหิวอะพี่ พี่เบนซ์เนาะ อะ คิดง่าย ๆ คนหิวอะ จะกินอะไร กินผักทุกวัน
ใช่
เชื่อเลยว่าคน มนุษย์ทุกคนเบื่อ
ใช่ผมเข้าใจ feel ว่าน่าจะเบื่อผัก <coughs>
คุณยายเอาเนื้อ ส ของศพมากินไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้ อันนี้ร้ายแรงมาก เนื้อคนน่ะ
คุณตะวันง่วงยัง
หน้าหนูเหย เหยเกเลยพี่เบนซ์ พอหนูแบบ อา คุณยาย เอ่อ พอมาทราบความจริงคุณยาย อะ ฮะ หน้าหนูไปแล้วอะ ไปแบบ
<laughs>
พี่เบนซ์เชื่อไหม หนูกิน คิดถึงภาพเลย หนูคิดถึงยายแก่ ๆ คนหนึ่งเลยใส่ชุด อะ ปกติแกใส่ผ้าถุงแน่นอน
เออ
หนูเห็น
ใช่ๆภาพผมก็แบบนั้น
นึกถึงมีด อะ มีดเล็ก ๆ ทำครัว หรือเป็นมีดเก่า ๆ ก็ได้อะ ที่คนสมัยก่อนชอบใช้ แล้วเดินไป
ใช่ๆเหมือนมีดปาดหมากอะไอ้อย่างงั้นน่ะผมก็นึกออกอะไรประมาณเนี้ย
เออใช่ค่ะ หนูคิดถึงภาพอย่างงั้น แล้วเดิน หลังค่อม แล้วก็ แกไม่ค่อยมีแรงขุดหรอก แต่แกจะขุดแบบ อะ เสียม หนึ่ง อันกับมีด
อืม
อือ และดีด้วยนะ คุณยายกลบให้ด้วย อะ เอาสิ
เขาทำเพื่อความเนียนมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดแบบขุดแล้วก็กระจายทิ้งไว้คนน่าจะมาเจออะไรเงี้ยแกก็กะว่าแบบเนี้ยน่าจะเนียนมั้ง
ป๊า ด ป๊าดโธ่ โอ้ <chuckles> หนูขอโทษที่หนูขำนะ หนู หนูขอโทษ
<chuckles> ไม่มีปัญหาผมก็ขำเรื่องนี้
หนูขอโทษ แต่หนู พอหนูไปนึกภาพอะ
มันมันเป็นเหมือนตลกร้ายอะเรื่องเนี้ย
ใช่ แล้วน้อง ๆ ที่แบบ อา แกไปอยู่ในคาบใจดีแล้ว โอ๊ย มาสิ แบบว่า อา อือ คิดในมุมของคนแก่ อันนี้หนูแบบวิเคราะห์เป็นแบบคนปกติเลยที่ยังไม่คิดถึงเรื่องผีเลย
เออ
คิดในมุมมองของคนแก่แบบ
เออ
โอ๊ย ไม่มีลูกหลานอยู่คนเดียวไปทุ่ง โอ้โฮ ไกลคนเลยเหงา
เออ
เด็ก ๆ มา อะ เอาหน่อยแล้วกันทำกับข้าวเลี้ยงอะไรแต่
เออแกก็ใจดีแหละ
ใจดีคุยได้ไพเราะ
<chuckles>
ตลกร้ายตามที่
ไม่หวงเนื้อด้วย
ตลกร้ายจริง
<chuckles>
คุณ คุณยาย คุณยายคนนี้
งั้นนอกจากเรื่องเนี้ยยายน้อยแกเล่าไว้อีกเรื่องแต่มันก็มันเรื่องสั้นๆพอๆกันแหละ
อืม ยังไงคะ
ลองฟังนะ
ได้เลย
เอออันเนี้ยเป็นสมัยที่แกอยู่วัยสาวๆแล้วแกเข้ามาในกรุงเทพแล้วตอนนั้นแกก็เริ่มมีครอบครัวมีอะไรของแกละ
อืม ค่ะ
และแกก็เริ่มมีปัญหากับสามีแก
อืม
เออคือสามีแกประมาณว่าเป็นพวกเป็นพวกชายเป็นใหญ่ตามสมัยนั้นน่ะ
ค่ะ
คือสามีแกก็จะเหยียดเหยียดผู้หญิงหน่อยพยายามด้อยค่าเมียตัวเองเอะอะอะไรก็ด่า
อืม
ทำอะไรไม่ถูกใจก็ตีอารมณ์เสียอะไรมาก็มาลงที่เมียอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออแต่แกบอกว่าดีอย่างที่สามีแกไม่ติดเหล้าไม่ติดการพนัน
อืม
แล้วก็เอาจริงๆคือลงไม้ลงมือค่อนข้างน้อยแต่ยังมีจนวันนึงมันมีมันมีเหตุให้สามีแกต้องออกจากงานยายแกเล่าว่างานเก่าเนี่ยเงินดีแต่พอเปลี่ยนงานปุ๊บงานใหม่เงินมันน้อย
อืม
แล้วก็ต้องย้ายบ้านมาอยู่อีกที่ด้วย
ค่ะ
ก็เช่าบ้านเล็กๆเช่าบ้านเล็กๆหลังนึงมาอยู่กัน
อืม
แล้วก็ตกลงกันว่าจะให้ยายน้อยเนี่ยแกออกมาทำขนมทำอะไรขายตอนเช้าจะได้มาช่วยๆกันหาตังค์ยายน้อยแกก็ตามประสาผู้หญิงอ่ะก็ผัวสั่งอะไรก็ต้องทำแหละ
ค่ะ
ถึงทำขนมไม่เป็นอ่ะก็มาหัดดูสุดท้ายแกทำได้แค่ขนมที่มันเป็นเป็นข้าวนึ่งเป็นถั่วนึ่งอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรเหมือนกัน
อืม ๆ
แกบอกว่าแกทำอันนี้เพราะมันง่ายวันแรกๆอ่ะตอนแกมาอยู่บ้านหลังใหม่เนี่ยแกก็มัวแต่ยุ่งๆเรื่องย้ายบ้านเรื่องลองทำขนมอะไรจนไม่ค่อยได้สังเกตว่าบ้านมันแปลกแต่พอเริ่มอยู่ตัวละแกก็เริ่มได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแปลกๆในบ้านจากห้องที่ไม่มีคนจนวันหนึ่งแกก็ลงมาช่วงเช้ามืดแหละลงมานึ่งขนมในครัวครัวมันจะอยู่หลังบ้านสมัยนั้นเริ่มมีไฟฟ้าแล้วนะ
ค่ะ
แต่หลอดมันจะเป็นหลอดกลมๆสีส้มๆ
อา
แกบอกว่าแกกำลังเดินหยิบนั่นทำนี่และแกก็เหลือบไปเห็นตรงมุมห้องว่ามันเหมือนมีคนยืนอยู่
อืม
ตรงนั้นน่ะมันเป็นมุมที่แสงจากหลอดไฟส่องไปไม่ค่อยถึงละมันก็จะสลัวสลัวหน่อย
ค่ะ
แกก็เพ่งมองอีกทีว่ามันใช่คนไหมวะหรือใครมายืนทำอะไรตรงนั้น
อืม
พอเพ่งไปปุ๊บยังไม่ทันจะโฟกัสได้ว่าไอ้เนี่ยคนหรือเปล่าอยู่ดีๆไอ้เงาที่เหมือนคนน่ะมันก็วิ่งพุ่งมาใส่แกเลย
อือ ๆ ๆ
ยายแกก็ตกใจก็กรี๊ดวิ่งเข้าบ้านไปพอเข้าบ้านไปฟ้องผัวผัวแกก็เดินมาดูให้ว่าเออมันเป็นโจรไหมเป็นอะไรไหมพอมาดูเช็คในบ้านแล้วไม่มีอะไรแทนที่ผัวจะปลอบอ่ะผัวแกก็ด่าซ้ำอีกว่าไปกวนตอนนอน
อ๋อ
โดนด่าไปพักหนึ่งยายน้อยก็มานั่งทำขนมทั้งน้ำตาต่อ
ค่ะ
ถัดไปอีกไม่กี่วันยายแกก็ยังหลอนเรื่องเดิมอยู่แหละแต่มันก็ต้องมาทำขนมอยู่ดีอะ
อืม
<coughs> วันนั้นตอนทำอยู่แกก็ได้ยินเสียงอะไรแก๊กๆอยู่บนหัวอ่าแกบอกว่าห้องครัวแกมันจะเป็นห้องปูนและจะมีหน้าต่างไม้บานใหญ่ๆอยู่
ค่ะ
เขาบอกบานใหญ่ใหญ่แบบใหญ่ใหญ่เหมือนประตูเลย
อือ ๆ
และตอนทำขนมแกก็จะเปิดหน้าต่างเนี่ยทิ้งไว้
อืม
พอแกแหงนหน้าขึ้นมามองตรงหน้าต่างแกเจอกับผู้ชายคนหนึ่งชะโงกหน้ามองลงมาทางแกด้วยความที่มันกระทันหันแกก็สตันอยู่แป๊บหนึ่ง
อืม
กำลังช็อกทำอะไรไม่ถูกและผู้ชายคนนี้เขาก็เริ่มยิ้ม แต่พอเขายิ้มปุ๊บหน้าเขาค่อยๆเปลี่ยน จากที่หน้าตาปกติอ่ะเขาบอกว่าหน้าผู้ชายคนนี้มันค่อยๆซูบลงจนเหมือนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกอ่ะ
อา
แล้วตาก็ยุบหายลงไปข้างในจนมันเหมือนแค่เหลือเบ้าตากลวงๆอ่ายายน้อยรู้แล้วอันนี้ผีแน่นอนยังไงก็ไม่ใช่คน
ค่ะ อืม
อ่าแกก็สติแตกอีกรอบวิ่งกรีดเข้าไปปลุกผัวต่อผัวตื่นมาก็หงุดหงิดว่าเฮ้ยมากวนอะไรตอนนอนอีกแล้ววะกำลังจะอ้าปากด่ายายน้อยด่าสวนก่อนเลยมึงไม่ต้องพูดมึงเช่าบ้านอะไรของมึงเนี่ยแล้วปล่อยกูเจอผีคนเดียวอีก และแกก็ด่านู่นนี่นั่นต่อของแกยาวเหยียด
อา ค่ะ
ไอ้ตัวผัวจากที่เป็นลัทธิชายแท้ใช้อำนาจกดเมียตอนนี้เงียบสนิท
อืม อืม
น่าจะช็อกอยู่ที่เมียสวนเป็นด้วย
อืม
อ่าก็พากันเดินไปดูว่ามันมีอะไรไหมในบ้านก็ไม่เจออะไรเหมือนเดิมแต่ยายน้อยก็ยืนยันว่าบ้านมีผีแน่ๆแกเจอมากับตัวสุดท้ายเพียวพุ้ยผัวแกก็เลยยอมเล่าว่าตอนจะมาเช่าบ้านเนี้ยเจ้าของบ้านก็บอกว่าเคยมีคนตายมาก่อนนะแต่เจ้าของบ้านไม่ได้บอกว่ามีผีด้วยพอได้ยินแบบนี้ยายน้อยแกก็ด่าซ้ำอีกมึงอ่ะมึงอ่ะมึงรู้ว่ามีคนตายแล้วมึงก็ไม่บอกกูปล่อยกูเจอของกูอยู่คนเดียว
อา อืม
แล้ววันก่อนกูเจอผีมึงด่ากูซ้ำด้วย
อืม
แกบอกว่าวันนั้นแกด่าเยอะที่สุดในชีวิตละแกด่าจนผัวต้องรีบออกไปหาบ้านใหม่วันนั้นเลย
ค่ะ อืม
สุดท้ายก็เห็นว่าได้ย้ายบ้านบ้านใหม่ก็ไม่ได้มีอะไรละส่วนผัวก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยายน้อยก็เริ่มมีปากเสียงมากขึ้นกล้าด่าผัวผัวแกก็เริ่มมีปากเสียงน้อยลงทำตัวดีขึ้น
อืม
เนี่ยเรื่องมันจะประมาณเนี้ยเรื่องเนี้ย
อ๋อ
มันสอนให้รู้ว่าเมียน่ากลัวกว่าผีครับ
<chuckles> แต่ถ้ามองไม่ อ่า ขออภัยค่ะ แต่ถ้าไปมองในมุม มุมหนึ่งจริง ๆ ถ้าผู้หญิงไม่มีปากเสียงเลย ก็จะถูกผู้ชายข่มขี่แบบนี้นะคะ
ถูกครับสมัยก่อนเหมือนมันจะเป็นอย่างนั้น
ใช่
ตามธรรมเนียมเขาอะ
ใช่ค่ะ ซึ่งถามว่าปกติน้องขออนุญาตพูดนะพี่เบนซ์นะ บางทีหนูเห็นคนก็เป็นอย่างงี้ มีเหมือนกันนะ ยังมีอยู่นะคะ
ใช่
ยังมีอยู่เหมือนกัน ขออภัยด้วยที่ถ้าพูดจริง ๆ
ยังมียังมี
ใช่ แต่แน่นอนผู้หญิงอย่างเราค่ะ <chuckles> ขออนุญาตพูด มันก็ต้องพูดกันหน่อยแหละ เอา เอา เอาจริง ๆ อะ พอไปทำ ถ้ามอง มองในมุมของคุณ เอ่อ ยายน้อยเนี่ย ไปทำอะไรหลังบ้านแล้วเจออะ สิ่งแรกที่เราต้องคิดคือสามีตัวเองอยู่แล้ว จะให้ไปวิ่งหาคนอื่นหรือไงว่าเจอนู่นเจอนี่
ใช่เหมือนเหมือนสามีก็ที่พึ่งเดียวของแกอะ
ถูกต้อง อ้าว เราเจอผีอยู่ตรงเนี้ย เราจะวิ่งไม่ เราจะวิ่งไปหาใครล่ะ ถ้าไม่ใช่สามี เราจะวิ่งไปหาคนอื่นเหรอ
ถูกครับ
หรือว่าผู้ชายอื่นเหรอ แน่นอน อ้าว ต ถูกตราหน้าว่าแบบเป็นคนนู้นคนนี้ นู่นนี่นั่น มีหนักกว่าอีนี้อีก
ใช่
อืม เป็นน้องน้องก็วิ่งเหมือนกันค่ะ ไม่ได้วิ่งหาสามี วิ่งหนีค่ะ วิ่งหนีค่ะ
<laughs>
น้องบอกเลยถ้าเจอแบบนี้ คือส่วนตัวน้องเป็นคนกลัวอะไรแบบนี้มาก ถ้าแบบ อะ มองย้อนกลับไปตั้งแต่เรื่องแรกที่พี่เบนซ์เล่าอะ ถ้าเจอในแบบว่าบริเวณบ้านของยายเขียวเนี่ย มีวิญญาณอะไรพวกเนี้ยที่เขามาตามมาเอาชิ้นเนื้อหรือเศษส่วนเขา
เออ
อะไรอย่างเงี้ย ถ้าน้องเป็นเด็กคนนั้นที่ได้หลงเข้าไปอะ โอ้โฮ น้องบอกเลยว่าป่าราบ แล้วก็จะเป็นภาพจำทุกอย่าง จะไม่กินอาหาร อะไรอย่างงั้น น้อง น้องบอกเลย จริง ๆ ค่ะ แล้ว โอ้โฮ เป็นอะไรที่ประจวบเหมาะสำหรับพี่เบนซ์กำลังทานข้าวอยู่พอดี ถ้าเป็นน้อง น้องชะงัก ที่น้องขำนี่ไม่ใช่เลยเพราะ
คือผมเจอยายคนนี้อยู่ตรงร้านข้าวแกจะนั่งอยู่กับแม่ค้าขายข้าวประจำอ่ะและแกก็จะคุยกับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย
คือคิดภาพ อืม โอ้อัธยาศัยดี
นั่นแหละผมก็เลยได้ฟังเรื่องนี้ตอนกินข้าวพอดี
<chuckles>
เป็นประสบการณ์ดีๆอย่างหนึ่งที่ได้มา
อะ สมมุติว่ากินไปแล้วครึ่งจาน พอเล่าจบปุ๊บ อะ ชะงัก พี่เบนซ์ทานต่อไหมคะ? น้องถาม
ผมกินต่อ
น่ะ
เรื่องเรื่องนี้ไม่ค่อยมีผลกับผมเท่าไหร่
สำหรับน้องไม่ <chuckles> น้องจะไปหาคุยเรื่องอื่นแล้วแบบ โอ๊ย อิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ จ่ายตังค์เลยจบ ชะงัก ชะงักหมด ถ้าเป็น ถ้าเป็นคุณผู้ชมผู้ฟังไม่ชะงักเหรอคะ เป็นหนู หนูชะงักนะ เนื้อ อ้าว โอ้ เป็นเนื้อหมูเอร็ดอร่อย สมมุติพี่สั่งกะผัดกะเพรา อา เนื้อหมู เนื้อไก่ โอ้ สเอร็ดอร่อย
เออ
แต่สุดท้าย อื้อฮือ ในเรื่อง เนื้อเรื่องเป็นเนื้อศพ
<laughs>
หนูไม่กล้า พี่ พี่กล้าเหรอคะ? ถึงยายเขียวบอกว่า อา ขอนะ ฉันหิวนู่นนี่นั่น อะไรต่าง ๆ นานา ทำกับข้าวให้เด็กกิน ฮือ ไม่กล้าจ้ะ อร่อยขนาดไหน ให้ตายยังไง ฮือ พอแล้ว
เห็นบอกตอนกินเขาก็ไม่รู้แหละเขาก็รู้แค่เป็นเนื้อ
หลงผิดครั้งเดียว
แต่ก็ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรยายทำมาอ่ะก็กินไปตามประสาเด็ก
<sighs> อยากจะร้องไห้ สงสารน่ะ
<laughs>
ไม่ สงสาร น อัน ท่าน สงสารทั้งน้อง ๆ ที่หลงเข้าไป แล้วก็สงสารคุณยายที่ตอนสุดท้ายโดนไล่ออกจากหมู่บ้านนั้นด้วยนะ ถ้าพูดง่าย ๆ แก่แล้วอะ
อืมก็เข้าใจ
อืม แก่แล้วอะ ไปอยู่ที่ไหนยังไง โอ้โฮ ลำบากไหม ถ้าผ่านมา มันผ่านมานานแล้ว ก็คุณยายน่าจะเสียชีวิตแล้วแหละ ก็
อืมน่าน่าจะสักหกสิบเจ็ดสิบปีได้แล้วมาครับต่ำๆเพราะตั้งแต่ยายแกเด็กอ่ะ
ขอให้คุณยายสุข อืม ค่ะ ก็ โอ้โฮ ไม่ อย่า อย่าเลยแล้วกัน ก็ อ่า ส คนไทยสมัยนี้นะคะ อย่า ถ้า ห หิวอดอยาก อย่าไปทำอย่างงี้นะคะ ขอเป็น หนึ่ง กระบอกเสียงในการพูดเลยแล้วกัน ให้ ให้ อ่า คนที่เสียชีวิต ผู้วายชนม์อยู่ในที่พื้นที่ของเขาเนาะ ที่ทางวัดหรือทางใครเก็บไว้แล้วกัน อย่าหิว อย่าโซอย่าไปทำอย่างงั้น
เอ้ยแต่เห็นยายเขียวเขาก็มีเหตุผลมาแย้งนะเขาบอกคนตายแล้วเนื้อก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรอยู่แล้วจะได้เกิดประโยชน์ให้เขาเอามากินเถอะ
คุณพี่ มองในมุมง่าย ๆ อะ มองในมุมง่าย ๆ เลย สมมุติคุณยายเสียชีวิต แล้วมีคนคิดอย่างงั้นกับคุณยาย คุณยายไม่รู้เรื่องแล้วนะคะคุณยาย คุ แต่คุณยายก็ยังจะต้องไปตามเนื้อตัวเองเหมือนผีทุกตัวที่อยู่บริเวณบ้านคุณยายนะคะ
แล้วผมไม่รู้ด้วยนะว่ายายแกเจออะไรไหมเพราะเห็นบอกว่ายายเขียวแกก็อยู่ของแกอย่างนั้นคนเดียวอ่ะแกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม โอ้ แต่มันก็ไม่แน่ ก็อาจจะมีนิด ๆ หน่อย ๆ แต่แกด้วยความที่สูงอายุแล้วอะ หนูว่านะ ก็คงจะไม่
ก็ไม่แน่ครับ
อืม โอ้โฮ สนุกจังเลยพี่เบนซ์
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ถ้าหากว่ามีเรื่องเล่าอีกมาเล่ากับทางพิธีกรของหนูอีก สาม ท่าน น ด้วยเหมือนกันนะ
ได้ครับ
ได้เลยค่ะ พี่เบนซ์ขา ขอบคุณมาก ๆ สำหรับวันนี้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยเร็ว
ครับผมยินดีครับอ่าช่องทางติดต่อไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ไม่ได้สาธารณะอะไรขนาดนั้น
อา ช อืม โอ๊ย ยังไงถ้าอยากฟังเสียงพี่เบนซ์มาได้ใน ในคืนเผาผี Ghost Night
ครับ
เดี๋ยวหนูบอกนะบัตรเอามาบ่อย ๆ เลยค่ะ หนูชอบ <chuckles> <chuckles> ส่วนตัวเลย ส่วนตัวเลยอันนี้หนูชอบ
ครับ
หนูฟังเสียงพี่เบนซ์
เอ้ยผม
คะ
ผมว่าจะไปเล่ากับคุณต้าอยู่เรียกคุณแล้วไม่ค่อยถนัดปากเท่าไหร่
ว้าย เอ๊ย อ้าว อ ต้องเรียกอะไรคะเนี่ย <chuckles>
เรียกเรียกต้าเฉยๆแล้วกัน
อา ได้เลย วันพะ พฤหัสนี้ไม่มีจัด น่าจะเป็นพฤหัสหน้า
ครับเห็นบอกพุธพฤหัสหน้าเดี๋ยวดูก่อน
ได้เลยค่ะ
ถ้าเกิดสะดวกเดี๋ยวผมไปเล่ากับต้าอีกรอบครับ
ได้เลย สะดวกวันไหนมาได้เลยนะจ๊ะ
ครับผมยินดีครับ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่น้องจะบอกว่า เสียงพี่เบนซ์น้องฟังไปฟังมาเหมือนคนที่เล่น TikTok คนหนึ่ง เป็น Influencer นะ
ไม่น่าใช่แล้วล่ะ
<laughs> คลับคล้ายคลับคลามาก ถ้าหากว่าไม่ใช่ไม่เป็นไร แต่เสียงไพเราะมากค่ะพี่เบนซ์ ถ้าหากว่ามีเรื่องเล่าน้องขออีกแน่นอน
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมาก ๆสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับผม
ปิดสายท้ายให้น้องทั้งสยองและก็ตลกไปด้วย ขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะ
ครับครับขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง สาม เก้า สอง รับชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน